เลยอ้อยเอ้ย
น้อง
พากันเว้ากัน
หมดบ่ข้าวกินสองคนนะ
บ่เบิดเลยมื้ออื่นอุ่นมื้ออื่น
สบายดี สบายดีได้ไหม
สบายดี
อ๋อสิกแล้วก็สิช่วยบัดนี้เนาะ
โดย
ไม่ใช่หน่อไม้สิแกงเบิ่งแน่
เด้
เอามาเบิ่งเด้อ
มันแกง เบิดแล้วหมดแล้ว
ใส่หยังแน่น่ะใส่แล
ใช่แล้ว
คือน้ำใสแท้
เอาใบอันนั้นบ่ได้เอาหลาย น้องอ้อยเอาสามใบหนึ่งมา
ใส่เครื่องเรียบร้อย
โดย
เหลือแต่แกงอย่างเดียว
มันจะแกง
ป้าดเถอะสาวแตงอ่อนเฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่เครื่องอย่างเดียว บ่ได้ใส่ หมักพริกสองหมากคนละหมากกับลูกแม่นบ่
มันบ่ได้สู่กัดดอก
ไผจะกัด เจ้านะ พี่น้องเอ้ย
เลยอ้อยเอ้ย
พากันเว้ากัน
หมดบ่ข้าวกินสองคนนะ
บ่เบิดเลยมื้ออื่นอุ่นมื้ออื่น
สบายดี สบายดีได้ไหม
สบายดี
อ๋อสิกแล้วก็สิช่วยบัดนี้เนาะ
โดย
ไม่ใช่หน่อไม้สิแกงเบิ่งแน่
เด้
เอามาเบิ่งเด้อ
มันแกง เบิดแล้วหมดแล้ว
ใส่หยังแน่น่ะใส่แล
ใช่แล้ว
คือน้ำใสแท้
เอาใบอันนั้นบ่ได้เอาหลาย น้องอ้อยเอาสามใบหนึ่งมา
ใส่เครื่องเรียบร้อย
โดย
เหลือแต่แกงอย่างเดียว
มันจะแกง
ป้าดเถอะสาวแตงอ่อนเฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่เครื่องอย่างเดียว บ่ได้ใส่หมักพริกสองหมากคนละหมากกับลูกแม่นบ่
มันบ่ได้สู่กัดดอก
ไผจะกัด เจ้านะ
อยากใช่อย่าไปเวทหรือจะกัดก็กัด
เอาหมากพริกดิบมาได้ใช้
มันไม่เท่า
เอาไม่เท่าเราปลูกบ่
โดย
หึ
เพิ่นก็ซื้อเอา
ฮะ เราคือมีเงินซื้อ เราไปหาอยู่ไส
อ้าวเสือกะขอนำลูกแล้วก็
เจ้าเวลาได้เงินก็ให้ลาวข่อยว่าเสื้อข่อยเวลามันบ่มีไปขอนำลาวก็เราก็บ่มีให้คือกันแล้ว เจ้าต้องเฮ็ดเอาได้เจ้าแตงอ่อนเด้เจ้าจังสิได้
อ้อยมึงเห็นยังหน่อยนะ
ไผซื้อถ่านให้นะ ซื้อเองบ่
ซื้อเอง บ่หมดเอาเงินให้มื้อนั้นซื้อ
ซื้อแต่ถ่านนี้
หมกเผ็ดแป้งนัว
เออ แป้งนัว เฮาก็มาเยี่ยมมายามซื่อๆ ได้ สาวแตงอ่อนเอ้ย
โดย
เฮาเห็นเจ้าว่า ได้ยินข่าวว่าเจ้าสิเอาผัว ก็เลยมาเยี่ยมมายามเบิ่ง
โดย
เพราะว่าได้ยินแม่อยู่ต่างประเทศโทรมาหาเฮา เฮาบอกว่า สาวแตงอ่อนสิเอาผัวอีหลีบ่ลูก ไปเบิ่งลาวดู บ่ฮู้คือกันแล้ว เขาว่า บ่จัก
บ่เอาดอก คันเอาก็ฮู้จักแหละ ฮอดได้ คันเอาก็นี่ยังบ่ทันให้ บ่ได้เอา แอ่นซื่อ
แอ่นซื่อ
ๆ โดย
แอ่นซื่อๆ ก็เป็นบาด
แอ่นเล่นซื่อๆ คันเอาก็ฮอดแล้ว เจ้าว่า
ฮอดแล้ว เจ้าฮู้จักบ่บ่อนข้อยอยู่
เจ้าก็โทรใส่บ่าวบอด ให้บ่าวบอดบอก
อ๋อ
เฮาก็ฮู้จักนะ
สาวแตงอ่อนสิเอาผัว
คันเอาอะ นี่แอ่นเล่นซื่อ
ๆ แอ่นเล่นซื่อๆ ได้ข้าวน้ำจำปาหมดแล้วบ่
ยัง คันได้กินอยู่ 2 ขีดปลาย
อ๋อ ได้อีกประมาณเดือนหนึ่งเนาะ
โดย
เกือบเดือนนั่นแหละ เดือน 8 เดือน 9 เดี๋ยวก็เดือน 9 พู้นแหละ ได้ห่อข้าวประดับดินพู้นแหล้ว
โดย
เห็นบ่
โดย
เข้าพรรษาแล้ววะ
ออกพรรษาแล้วว่า เข้าเลยเด้
เออ ออก ออก ออก
ออกพรรษา
<laughs> ข้อยก็จำบ่ได้แล้ว เจ้าแตงอ่อน เจ้าลงไปเอาข้าวต้มอยู่วัดบ่ เข้าพรรษา
ไปลง
เป็นไปหยังบ่ลง
ลงใส่บาตรหน่อย ยังบ่มีเงิน ลงใส่บาตรนั่นแหละ
อ้าว มีข้าวก็ใช้ข้าว สิเป็นไปหยัง
เอ้ย ใช้แต่ข้าว บัดขนมข้าวต้มขนมเจ้าเด้ เขาใช้ มันค่อยสิใช้แต่ข้าว
ขนมข้าวต้มก็เพิ่นเฮ็ดก็ไป เพิ่นก็ให้อยู่ดอก เห็นว่าก็ได้
ว่าข้าวต้มมาลงใส่บาตร ใส่บาตรนั่นแหละ
เออ ข้าวต้มก็เพิ่นห่อ คือแม่เจ้าห่อนี่ก็ แม่เฮานี่แหละโคมสองโคม เพิ่นก็ให้อยู่ดอก หรือว่าเจ้าห่อเอาเองก็ได้
ได้อยู่ดอก ขนมเจ้าให้เขาใส่ เขาบ่ใส่ครบเบิดไอ้
เอ้า เฮามีช่ำเฮามีนั่นแหล้ว
บ่กล้าแหละ
ไปหยังบ่กล้าเฮ็ดบุญ บ่สิว่าบ่กล้า เอาเลย สาวแตงอ่อน <laughs> มีหยังก็ใส่อย่างนั้นแหละ ตามเฮามีหั้นแหล้ว มันบ่มีเงินก็สิให้ใช้เงิน เพิ่นก็บ่ได้เว้าดอก ทำบุญใส่หยังใดก็ใส่แล้ว ทาน เฮามีข้าวเฮาก็ทานข้าว มีน้ำก็ทานน้ำ เฮาบ่ได้มีเงินเนาะ เฮาบ่ได้มีคนหาก็ทานไปแหละ หยังก็ได้ สาวแตงอ่อน นอนในบ่คู่มื้อนี่
เทื่อก็นอนนอกน้องอ้อยบัดฮ้อนบัดพานอนนอกบัดนอนนอกอีก บ่ได้มันเพิ่นฮ้อน คืนนี้ก็ให้วีอยู่เพิ่นฮ้อนคืนนี้ก็
วีอะไรคือพอตกอยู่
บ่ตกเฮ็ดได้มันบัดฮ้อนเพิ่นตุ้ยแล้วมักฮ้อน
แม่นบ่น้องอ้อย น้องอ้อย แม่จะวีเจ้าบ่เมื่อคืนนี่นะ
โดย
เอ้ยลืมแล้วโดย ลืมแล้ว
คือบ่วีเองโลด พี่น้องเอ้ย เจ้าได้ไปหาเยืองกบบ่
บ่ได้เยอะ
บ่จักตากบช้ำ
บ่จักฮอดตากบบ่ได้เยอะ
บ่จักฮู้จักบ่กบจ้ะ
บ่จักกบบ่จักตากบ
อ้าว
บ่เคยเยือง
เวลาเขาได้มาเจ้าก็เบิ่งโอ้นี่เนาะตามัน
บ่เคยเยืองจักเทื่อ
อืม
ที่เราพออันนี้อยู่มีแต่พออันนี้เยืองกินผู้เดียวเรา
อืม นี่แหละเพิ่นนึ่งข้าว สวยนะแม่พอแล้ว
มันถม
ผมนี่ไหนมันสิไม้ไผมันสิใหม่มาหนึ่งสิเบิ่งเจ้าสวยเขานี่
มาแล้ว
แล้วก็ข้างหม้อหน่อไม้ไปเบิ่งแน่
ใจลาย
เป็นตำรวจ
สวยนะแม่เอาในใช้ติบเขานะ
ก่อนนี่
อ่ะช่วยใช้อันนี้นะ
ช่วยใช้ ติบข้าวหวังเตอช่วยใช้หัว
ช่วยใช้หัวใช้ติบเขาก็มีไปจากช่วยใช้หัว
อ้อยมึงเฮ็ดหยังนะ
เบิ่งสาวแตงอ่อนเอ้ยช่วยให้เบิ่งแน่
ไล่ไก่น้ำมือนำมาขี่
เอาไปจังสวยบัดนี้ โอ้พี่น้องไอ้สาวแตงอ่อน จากมือนี่หุงจำนี่นะ
มาไล่ผมมึงอยากกินปิ้งปลา
ใช้ป่านะ
หยอกมันนะ
บ่ยอก
มาหยอกอีกก็มาหยอกเลย
คือว่าใช้ข้าวเย็น
หยอกมันไม่เอาเลย
ว่ายอกจะใช้ปีป่า
จักแล
กูว่าหยอก้มึง
ว
ไม่ได้กินดอกมันเลย มันบ่มี
บ่มีเงินบ่ได้กินแล้ว ใช้หาโลด บ่ได้ช่วยช้ำ
ช่วยอย่างแล้ว
คนใด วิธีสาวแตงอ่อน ช่วยเขาก็ช่วยในติ๊บโลด มันบ่มีกระโตกบ่
บ่มีกระโตก
เป็นตำรวจ
กระโตกช่วยนี่ได้
เลย
กระสอบนี่ กระสอบก็บ่มีบ่
บ่มี
มึงไปอยากวิ่งไปเป็นตำรวจ
อ้าย
มากินแล้วแม่มึงไว้สิกินข้าว
สาวแตงอ่อน สุดยอดนะช่วยเขาก็เป็น
ตลกกันหนาที่มันขับเป็น
เบิ่งลาวเฮ็ดไปหยังต่อบาดนี้ เฮ็ดกินหยังต่อบาดนี้
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ต่อ
โดย
ข่อยคือหนาวแท้เด้ แตงอ่อนเด้อ ฝนตกถึกเปียกหมด บัดข่อยมาฮอดพี้แล้วฝนเอื้อน ที่นี่คือแฮงแท้ มันย่านสาวแตงอ่อนก็บ่จักฝน บ่สาวแตงอ่อน
มันเฮ็ดใส่เจ้าหั้นแหละ
เฮ็ดใส่ข่อยเฉยฝนก็ได้
เจ้ามาดุเลยละเฮ็ดใช่บัดนี้
คือหยังเฮ็ดใส่นะ
ฝนนั่นแหละ
มาดูเหิงปานใดแล้ว ข่อยยังบ่ได้มาจักเทื่อ ก็หามานี่
ไปหากาแฟหาอ้อย มันยังเล่นนะฮะ
ได้กินจักหมากนะหมากแตง
ยังบ่ได้กิน มันยังบ่เป็น
คือบ่กินหมากแตงแต่เฮือนท่านหมอ คือพี่น้อง เราแกงหน่อไม้ หมากพริกสี่หมาก คือว่าตำหมากพริกใส่ห้าหมาก
ตำได้
ตำคือขาวแท้
หมากเผ็ดดิบเด้ ตำหมากเผ็ดดิบ
ตำหมากเผ็ดดิบ
โดย
สาวแตงอ่อนมามื้อนี้พี่น้องเอ้ย แล่นมากะมาถามข่าวดีนำสาวแตงอ่อน สาวแตงอ่อนมีข่าวดีบ่สาวแตงอ่อน
บ่แล้ว
บ่มีข่าวดีนี่ ว่าสิเอาผัวยังว่าบ่มีข่าวดี
เอาผัวมาใส่ แอ่นลิ้นแอ่นลมซื่อ
แอ่นลิ้นแอ่นลม ลมผู้สาวในเพจอีก สาวแตงอ่อนว่าธรรมดา เฮ็ดแนวใดจั่งฮู้จักกันเนาะ
เห็นในเพจนั่นแหละ
เห็นแล้วโทรไปโลดบ่
เพิ่นโทรมา
เพิ่นโทรมา
โดย
โทรมาครั้งแรกเพิ่นเว้าแนวใด
เพิ่นสิว่าแนวใด
เอ้า
โทรหลิ้นเจ้า เพิ่นว่าลงเบอร์แล้วเพิ่นก็มอดบัดนี้
แล้วเจ้าก็โทรไปบัดนี้
บ่ได้โทรแล้ว
โทรหลิ้นซื่อ
ถ้าว่าแม่อ้อยแบตสิเบิดนะ ว่าแล้วจะหน่อยซาก
จะหน่อยจัง จะหน่อยจังสากเนาะเช้าเนาะ น้องๆ เนาะ เดี๋ยวผู้บ่าวเราโทรมาได้
สาวไว้ไว้
คุยกันคู่มื้อบ่ หรือว่าแนวใด
สองสามมื้อยังคุยเทื่อนึง
สองสามมื้อคุยทีหนึ่ง
โดย
น้องอ้อย น้องอ้อย แม่เจ้าสิเอาผัวได้ใด เจ้าสิเฮ็ดแนวใด ให้ลาวเอาบ่ น้องอ้อยบ่ปาก สาวแตงอ่อนสิเอาผัวแล้ว คือเขาเว้าว่าดี แม่นความจริงเนาะ
ความจริงแอน เฮาจังมื้อใดยังบ่จัก
ยังบ่จัก
บ่ได้ หับเฝ้าแอนลิ้นซื่อ
อ๋อแอนลินซื่อๆ
ๆโดย
แต่บ่แม่นความจริง
โดย
บ่แม่นความจริงเนาะ สาวแตงอ่อนโหดอีหลี รู้จักกันในเพชรในลายผู้บ่าวสวนอ้อยบาดนี้บ่แม่นเฒ่าแก่อ้อยบ่สาวแตงอ่อน
บ่แม่นเพิ่นก็พาชวนอ้อยเขา
เราบ่อยากเปิดเผยความจริงก็บ่จัก
จักแล้ว
ถึงเราเป็นเฒ่าแก่สวนอ้อยเด้ฉัน เราบ่มีลูกบ่มีเมียบ่ถามเราเลยบ่
บ่มีมีลูกมีแต่ลูกเมียหั่นบ่มีแล้วบ่เมียละตายแล้ว
แม่นบ่สาวแตงอ่อนมั่นใจปานใดคุยกันโดนปานนี้ มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์แหละ
คุยเหิงละก็อยู่แต่สามคนเขานำผู้ชายอยู่ในหันหมู่ เผาเสียหน่อยนำกัน
ได้คุยมาสามเลยติ
คุยผู้เดียวหั้นแหละไผสิคุยฮอดสาม
ถามแล้วบอกข้อยนี่เด้อว่าอยู่บ้านใด
โดย
โทรไปดู
เอ้ยโทร เงินเน็ตบ่มี
อย่าเว้านะเงินเน็ตบ่มีนะสาวแตงอ่อน
มีแล้วก็โทรมา
บัดที่ข้อยให้โทรหามันมีแต่ว่าเงินเน็ตบ่มี
บ่มี
โทรไปดู
มันมีก็เขียวยืมเงินนำแม่เฒ่าอยู่เติม
โทรไปข้อยอยากฟังเบิ่งนะ
มันบ่มี
คันมีเลยสิโทรบ่นี่นะ
โทรแล้วมันบ่มี
โทรลองเบิ่งก่อนโทรก่อน น้องอ้อยเอามา
เขียวไป
เอาโทรศัพท์มาดูให้แม่จะโทรหาผู้บ่าวนะ ไปไป เอามาเบิ่ง ไปไปไป เบิ่งสาวแตงอ่อนคุยผู้บ่าวนี่
เราบ่ได้อยู่แล้ว เลาะชวนน้อยเรา
อย่าเว้านะเราก็ต้องถือไปอย่าไปเว้าแบบนั้น เอามาเบิ่งน้องอ้อย
เชื่อ
ไปไปไป
เราบ่ได้ชูเธอ ไผเราก็บ่มีอยู่พุ่นกันหมดบ่นี้แล้วแหละสิได้จ่ายใช่
เจ้าเป็นห่วงเราอยู่บ่
บ่ได้เป็นห่วงแหละ
เอ้า
เป็นห่วงยังบ่แม่น ผัว
ไผก็บ่มีเจ้าคือรู้จักเราบ่มีไผ
เราบอกเองอยู่ที่ไผเฉยอันนั้นค่ะ ถ้ามันบ่แดดก็สากบ่ได้แล้วอะ อันนี้
เจ้าสิเอาบ่เราบ่มีไผนะ เออ
บ่เอาแหละ
ห่าน ว่าไผเราก็บ่มีห่วยสาวแตงอ่อนคือว่าแปลกแท้ เราต้องมีนะไผ
สาวไว้ไหมล่ะ
ให้สาวแตงอ่อนโทรหาผู้บ่าวก็บ่ยอมโทร โอ้ย
เงินเน็ตกูบ่มีไกลสิขอเงินนำเจ้าเติมเน็ตนะ
ขอเงินนำข่อยมาที่ไส ข่อยให้โทรก่อนข่อยสิให้
ก่อน โทรมาให้ได้มันบ่มีเงินเน็ต
เอาโทรศัพท์มาข่อยสิให้โทรนี่ โทรไปเว้าดู
ไล่แม่ไก่ฮะ
เออตามมาโทรศัพท์ลูกอย่า
เออ
น้องอ้อย
สาวแบตแบตหมด
ไว้
สากแต่ลิ้นแต่สาก
บ่นะข่อยจะฮู้จักมันแม่นอยู่บ่นี่ สิเว้าอะไรนี่เนี่ย น้องอ้อย เร็วๆไปซื้ออะไรมา เร็วๆ
บ่ได้ดอก เออเฮ็ดเวียก
โทรก่อนนะเฮ็ดเวียกบ่รับยังว่าบ่รับ ข่อยอยากฮู้จัก
เชอะ
น้องอ้อยมาได้มิ นาง เราสิว่าในใดเราสิคุยในใดกับผู้บ่าวนะ มันแม่นความจริงบ่เลยมาตัวข่อย สาวแตงอ่อนหัวแหลมก็จัก
บ้าน
อย่าหัวแหลมได้บ่ได้ให้เด้คันหัวแหลมนี่ โทรก่อนได้
ไปอยู่อะไร
เขาเจ้าสิเว้าในใด
ก็หัวกลมนี่แหละ บ่มีดอกหัวแหลมเดี๋ยวอยู่
มีแต่ว่าบ่มีเงินหมดไปอีเด้สาวแตงอ่อนนี่
เอาเขียวไปคอนำไม่เหล่าอยู่เมื่อเช้านี่
แม่นบ่ตองอ้อย เอามานางมา ใส่
อย่าบอกได้ว่า
เอามาพี่
มันบ่ได้ดอกกูบอกอยู่กูเมื่อยแต่โทรแล้วมื้อนี้
เบิ่งของผู้ใดนั่นน่ะ ของไผเบิ่งอ่ะน้ำเปล่าเบิ่งแหน่
กูเมื่อยแต่โทรแล้วมื้อนี้
กดหม้องใดเฮ็ดให้แหน่เฮ็ดบ่เป็น
ให้เราเฮ็ดเองเหรอ
โอ้ย
มือนะครับ
ให้เราเฮ็ดเอง
ไว้
มือนะครับ
อย่าเว้านะน้อย คันอยากได้เงินซื้อขนมบ่ได้ให้เลย
ไก่ค่ะ
ไว้ใช้แม่เจ้าคุยนี่
โอ้ยโทรกับมันไม่ได้นี่
บ่ได้ว่าอยู่เราปิดเน็ต เนี่ยเราไปหล่อชวนอ้อยเราก็บ่ได้แหละ
บอกบ่มีเน็ตหักโทรได้ สาวแตงอ่อนเว้าในใดนี่
บ่มีเน็ตแล้ว ยืมเงินชูน
น้องเสียใจ
ไปยืมนำไม่ทำเราบ่หายไปยืมเงินชูน
ไปยืมสิใช้เงินศูนย์น่ะ
อ่ะยืมนั่นแหละเป็นยืมเงิน
ข่อยคือบ่เป็นแท้
เจ้าได้จะบ่เป็น
เบิ่งน้องอ้อยผู้บ่าวแล้วนะเอามาเบิ่งดูไปสิเบิ่งรูปนี่
ມັນບໍ່ໄດ້.
ໄວ ນ້າບ່າວຊິເບິ່ງຮູບຊື່ໆ.
ບໍ່ໄດ້.
ເບິ່ງຫຍັງລະ ບໍ່ໄດ້ສົ່ງຮູບມາ.
ບໍ່ໄດ້ເຫັນນະ ໄດ້ເຫັນຮູບຢູ່ກີ້ນີ້ນະ. ເອົາມາເບິ່ງ ຊິໃຫ້ເວົ້ານີ້ ຊິໃຫ້ເປີດໃຫ້ຟັງນີ້.
ມັນກໍເຈັບແລ້ວ.
ເອົາມາພີ້ນາງ ເອົາມາພີ້.
ມັນບໍ່ໄດ້.
ໄວ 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 ເອົາມາ ເອົາມາ ຊິເບິ່ງນີ້. ລ້າງຫຍັງນີ້ນະ? ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນດັງໄຟໃນເຮືອນ ເພາະວ່າດັງຢູ່ຂ້າງລ່າງບໍ່ໄດ້ ຝົນມັນປຽກມັນເປື້ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ທາງສາວແຕງອ່ອນ ນີ້ແຫຼະ ມາເບິ່ງສາວແຕງອ່ອນວ່າ ຄຸຍກັບຜູ້ບ່າວແນວໃດ ວ່າ
ເຮັດຫຍັງ?
ໂອ້ ແລ້ວແກງໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປເຖາະ. ຂ້ອຍເຮົາບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າມື້ນີ້. ມາ ມາ ສາວແຕງອ່ອນ ມາຄຸຍກັບຜູ້ບ່າວໃຫ້ເບິ່ງ. ເອົາໂທລະສັບມາ. ໄວໆໆ ຢ່າສາກນະ ບັດຈະໃຫ້ ບັດບໍ່ບອດໃຫ້ໂທ ບັດໂທ ບັດຂ້ອຍລະບໍ່ໂທ.
ໂທ ໃຊ້ລະໃຫ້ໂທ.
ຂ້ອຍເຫັນຢູ່.
ລາວບໍ່ໄດ້ໃຫ້ໂທ.
ໂທໄດ້ໄໝ? ໂທໃຫ້ເບິ່ງນະ. ເຈົ້າຊິຄຸຍກັບລາວແນວໃດ?
ຄຸຍຫຍັງ ຂ້ອຍຮ້າຍກັບລາວນະ.
ຮ້າຍແນວໃດ? ບັກນີ້ວ່າໂທບັດນີ້ຮ້າຍ ປ່ຽນໄວແທ້.
ເຮີ້ຍ ສົ່ງສຽງມາກໍຄົງບໍ່ໄດ້ຮັບ.
ເບິ່ງເດີ ຟັງສຽງລາວເດີ.
ຟັງສຽງດ້ວຍ ໃຫ້ລາວເບິ່ງແດ່ ລາວຢູ່ເສືອໂຕ.
ເອົາມາເດີ ສຽງລາວນະ ນ້ອງອ້ອຍ.
ສຽງຫະ ລາວທຽດຂ້ອຍບໍ່ ເຈົ້າບໍ່ຮັບລາວ.
ກູນະ.
ເອົາມາເບິ່ງເທີ ໄວໆໆ ສາວແຕງອ່ອນ. ຄ່ຳຂ້ອຍນີ້ໄດ້ ຂ້ອຍຊິເມືອໄດ້ເດ້.
ເຂົ້າໄປໃສ?
ຟ້າວແລ້ວ. ໂອ້ ທາງເຮືອນສາວແຕງອ່ອນພີ່ນ້ອງ. ມີແຕ່ຫຍ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫ້ອງນ້ຳຍັງໃຊ້ໄດ້ຢູ່ບໍ່ສາວແຕງອ່ອນ?
ໄດ້.
ເຮົາມາເອົາ ມາເຮັດໄຟຢູ່ນີ້. ເຈົ້າເກັບມ້ຽນໃຫ້ມັນແປນແດ່ເດີ ມັນຫົກແທ້ໆ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ສາວແຕງອ່ອນບໍ່ທຳມະດາ ຄືວ່າແຫຼະ ຄົນມີຜູ້ບ່າວ ຕອນນີ້ສາວແຕງອ່ອນມີຄວາມຮັກ.
ມາຢືມ ມາຂໍເງິນນຳນ້າບ່າວໝູ່ໄປ.
ນ້າບ່າວໃຫ້
ບໍ່ແລ້ວ ໂຕບໍ່ເອົາມາໃຫ້ເຮົາຟັງ. ໄວໆ.
ຢ່າໄປລົບຖິ້ມເດ້ສາວແຕງອ່ອນ ລົບຖິ້ມເຮົາ ເອົາມາເບິ່ງ ມາພີ້ເລັວໆ ເຮັດໄປຫຍັງນະ ປາກັນເຮັດໄປຫຍັງ ເລັວໆ ນ້ອງອ້ອຍ ໄຟໄໝ້ ໄຟໄໝ້ອັນນີ້ແລ້ວ ໄວເລັວ ມາທີ່
ນີ້ໂຕນີ້ເບິ່ງ
ໂຕໃດກໍຢ່ານະ ຊິຟັງເອງນີ້.
ວ່າລົງມາ
ເບິ່ງ ເບິ່ງ ພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງ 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 ສອງແມ່ລູກ ມານ້ອງອ້ອຍມາ ໃຫ້ FC ຟັງນຳ ມານີ້
ອ້າຍແຮງແລ້ວ
ສາວແຕງອ່ອນ ເອົາມານາງມາ. ເອົາມາພີ້ ຢ່າມາ.
ລາວວ່າຫຍັງ? ນຳບໍ່ຈອດ ແຊັດມາບໍ່? ເບົາເລີຍ.
ມານີ້ ໃຊ່ຜູ້ບ່າວລາວນະ.
ບໍ່ມີ ກະບອກລະ ລາວຫາ
ອັນນີ້ນະ
ເຈົ້າຫັ້ນ ເບົາລີອັນນີ້
ໄມ່ໃຊ່ ອັນນີ້ບໍ່ຜູ້ບ່າວລາວນະ
ແຕ່
ຄົນນີ້ ເພາະ
ແຕ່
ຍັງເພາະ ໃຜເອີ້ນພໍ່
ເບິ່ງ ເບິ່ງກັນ
ຍັງຂຽດຂ້ອຍບໍ່ຮັບບໍ່ ຂ້ອຍບໍ່ມີເງິນ.
ວ່າ
ຍັງຂຽດຂ້ອຍບໍ່ຮັບບໍ່ ຂ້ອຍບໍ່ມີເງິນ.
ເປັນໄດ້ ຫາກໍໄດ້ຍິນສຽງປາກນີ້ນະ ສົ່ງເທົ່າໃດສຽງໄປກໍບໍ່ຕອບ ຮ້າຍແຮງບໍ່?
ຮ້າຍແຮງບໍ່? ເບິ່ງຜູ້ບ່າວສາວແຕງອ່ອນ
ມັກລະບໍ່? ຄືນີ້ໄດ້ ສັນຍາມັກບອກເດີ.
ເບິ່ງ
ເອົາແລ້ວ
ເບິ່ງກ່ອນຈັ່ງວ່າຫັ້ນ ເບິ່ງນະ ມາເບິ່ງກ່ອນ ຕາຍ ນ້ອງອ້ອຍນີ້ ໃຊ່ເລີຍ
ແຮງແທ້ບໍ່? ອັດສຽງມາລອງເບິ່ງໂນ ເປັນຫຍັງ? ບໍ່ຖືກໃຈແນວໃດ? ຮ້າຍບໍ່? ດຽວນີ້ນະ ຄັນອັດສຽງໄປກໍບໍ່ຕອບ ບໍ່ຢາກເວົ້ານຳບໍ່? ຈະບໍ່ຢາກເວົ້ານຳບໍ່? ຖິ້ມລະໄດ້ນີ້ນະ ຄັນຢາກເວົ້ານຳ ເວົ້ານຳເດີ ຈະບໍ່ເວົ້ານຳບໍ່ ເວົ້ານຳເທື່ອເດີ ຄັນຮ້າຍແຮງຫັ້ນນະ.
ສາວແຕງອ່ອນບໍ່ທຳມະດາ.
ຫອມ
ເງິນນີ້ບໍ່ມີ ແນ່ ກູລືມໄປໃສ່
ເປັນຫຍັງຈັ່ງບໍ່ເວົ້າມານີ້ນະ ອັດສຽງມາເບິ່ງດູ ເປັນຈັ່ງໃດ?
ສົມນ້ຳໜ້າລາວຈອ.